สนับสนุนโดยเครื่องดื่มไวน์ฟูมูล
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ The Shock Story ค่ำคืนนี้ผมได้ยกอีเมลฉบับหนึ่งซึ่งส่งมาจากคุณชาตรีนำมาเล่าให้ฟังกัน กับเรื่อง ย้ายที่อยู่ ขอย้อนกลับไปประมาณช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตอนนั้นผมยังเรียนอยู่ชั้นมัธยมปลายที่ต่างจังหวัด ทุกๆเย็นหลังเลิกเรียนก็มักจะมาช่วยพ่อขับรถสามล้อหรือว่ารถตุ๊กๆนั่นเองเป็นแบบนี้อยู่ประจำทุกวัน วิ่งจากในตลาดไปส่งตามหมู่บ้านต่างๆเนื่องจากในสมัยนั้นรถยนต์ส่วนตัวก็ไม่ได้เยอะเหมือนสมัยนี้จะไปไหนมาไหนทีก็ลำบาก ถ้าเกิดไปถึงตลาดเวลามืดค่ำเป็นอันไม่ทันรถประจำทางที่จะวิ่งเข้าหมู่บ้านซึ่งในวันหนึ่งนั้นจะมีแค่ไม่กี่เที่ยว ส่วนใหญ่หากเลยเวลาหกโมงเย็นไปแล้วรถสองแถวประจำทางก็จะหมด หลังจากเวลาหกโมงเย็นก็จะเป็นเวลาของวินรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างรวมไปถึงรถตุ๊กๆที่จะทำรายได้เป็นกอบเป็นกำแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งวันนั้นผมก็มาช่วยเปลี่ยนพ่อขับรถตามปกติทุกเย็นเพื่อให้ท่านนั้นได้ไปพักผ่อน ระหว่างรอรถประจำทางที่มาจากกรุงเทพเพื่อส่งผู้โดยสารในอำเภอที่ผมอยู่ ระหว่างนั้นก็ได้นั่งคุยกับน้าๆลุงๆที่รู้จักกันไปเรื่อย จนเวลาผ่านไปประมาณสักห้าทุ่มได้ก็ได้เวลารถเข้าพอดีและในรอบนี้นั้นผมได้ผู้โดยสารเป็นผู้หญิงวัยกลางคน พร้อมลูกอีกสองคนเป็นเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายอายุประมาณ แปดถึงสิบ ขวบ พอตกลงราคากันเรียบร้อยผมก็ขับรถไปส่ง ซึ่งระยะทางไปก็ประมาณสักสามสิบกิโลเมตรได้เส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปส่งนั้นเป็นถนนลูกรังค่อนข้างจะเรียบก็เลยสามารถใช้ความเร็วได้เต็มที่ ระหว่างทางที่ไปก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งส่งผู้โดยสารเสร็จเรียบร้อย ก็ถึงคราวขากลับ บรรยากาศรอบตัวตอนนั้นมันดึกรู้สึกกลัวขึ้นมานิดๆเงียบก็เงียบ เปลี่ยวก็เปลี่ยว แต่ว่าผมต้องขับรถผ่านป่าเป็นบางช่วงสลับกับไร่สวนขึ้นเนินและก็ลงเนิน ยิ่งช่วงไหนที่เป็นป่า จะมีเงาต้นไม้ที่สะท้อนกับแสงของพระจันทร์เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม ดูแล้วน่ากลัว ขับรถไปเรื่อยจนไปถึงทางลงเนิน เป็นทางโล่งระยะทางตรงยาวและก็ขึ้นเนินอีกครั้งหนึ่งจะเห็นเส้นทางชัดเจนเนื่องจากเป็นที่โล่งและพระจันทร์คืนนั้นก็เต็มดวง สายตาของผมได้สังเกตเห็นเหมือนคนเดินอยู่ข้างทางฝั่งซ้ายมือ แล้วก็เป็นในลักษณะเดินสวนเข้ามาคือคนที่เดินอยู่ด้านซ้ายมือนั้นกำลังเดินเข้ามาทางที่รถผมขับมานั่นเอง ระยะประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรได้ ตอนนั้นก็เริ่มชะลอความเร็วลงแล้วก็เปิดไฟสูงเป็นไฟแบบสปอตไลท์เพื่อดูให้แน่ใจว่าใช่คนจริงๆหรือเปล่า ในตอนนั้นระยะทางนั้นใกล้กว่าหนึ่งร้อยเมตรแล้วรวมกับแสงไฟจากสปอตไลท์ทำให้มองภาพได้ชัดเจน ด้านซ้ายมือนั้นเป็นคุณตาแก่ๆลักษณะผอมสูงมากสวมเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวมีผ้าขาวม้าคาดอยู่ที่เอว แต่ว่าบนไหล่ข้างหนึ่งนั้นแกแบกถุงปุ๋ยอยู่ ส่วนไหล่อีกข้างมีเด็กผู้หญิงอายุประมาณ หกเจ็ด ขวบนั่งอยู่คุณตาคนนั้นกำลังเดินตามขอบทางเข้ามาใกล้เรื่อยๆแล้วก็มียายแก่ผมสีขาวใส่เสื้อแขนยาวนุ่งผ้าถุงลายสีเข้มๆอยู่ด้านข้างของตา ในลักษณะเหมือนกับนั่งพับเพียบแล้วค่อยๆขยับตัวตามไหล่ทางมาเรื่อยๆ แล้วยิ่งไปกว่านั้นมีเด็กอีกสองคนวิ่งวนอยู่รอบตัวคุณยาย พอผมเห็นรายละเอียดแบบนี้ว่าด้านหน้าเป็นคนในลักษณะไหน ผมก็เริ่มเปลี่ยนจากไฟสูงเป็นไฟต่ำ เพราะว่ากลัวจะแยงตาทั้งคุณตาและคุณยายตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่าชาวบ้านที่หารถไม่ได้แล้วต้องเดินทางนั่นเองแล้วผมก็ค่อยๆขับรถเข้าไปใกล้เรื่อยๆแต่ว่าทั้งสองนั้นไม่มีท่าจะหลบแสงไฟเลยสักนิดเดียวในหัวตอนนั้นมีแค่เพียงความสงสารแล้วก็สงสัยว่าเขาจะเดินไปไหนกันสงสารเด็กๆคุณตาและคุณยายที่ต้องเดิน จนกระทั่งผมขับรถกำลังจะผ่านด้วยระยะไม่ถึง สี่ห้า เมตรผมก็ได้เหยียบเบรกรถเพื่อจะถามว่าจะไปไหนให้ผมไปส่งไหม ในขณะที่ผมหันหน้าไปถาม ก็ต้องแปลกใจสุดชีวิต ไม่มีใครสักคนอยู่บริเวณนั้นทั้งๆที่ถนนนั้นโล่งประกอบกับแสงไฟจากรถค่อนข้างสว่าง แต่กลับไม่พบใครสักคน ผมได้แต่เหลียวซ้ายแลขวาเพื่อให้มั่นใจว่า ไม่มีใครอยู่จริงๆเมื่อไม่เห็นใครแล้วก็รีบขับรถกลับบ้านอย่างเร็วที่สุด ค่ำคืนปริศนานั้นก็ผ่านพ้นไป จนกระทั่งเช้าวันต่อมา ตื่นมาเจอคุณพ่อก็เล่าให้พ่อฟัง พ่อก็ฟังไปยิ้มไปแล้วก็บอกว่า เขากำลังย้ายที่อยู่ ไม่นานมานี้บริเวณนั้น ชาวบ้านเขามีการขุดรื้อศาลเจ้าที่นั่นเอง ถ้าเจอแบบนี้เขาแบกถุงมาด้วย แน่นอนว่าเขาเหล่านั้นกำลังหาที่อยู่ใหม่นั่นเอง เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณเจ้าของเรื่อง ย้ายที่อยู่ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับด้วยความขอบคุณจากทีมงาน The Shock สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มไวน์ฟูมูล